ถ้ามันหมดจริงๆนะนะตอนไปลงปราฝึกใหม่ๆนะ ไปดูลักษณะเนี้ยเองไปดูที่คนมันหมดบุญ มันมันเสวยกรรมทั้งไปมุด
ครับ
ไอ้พวกที่เขี่ยขยะกินขยะ
อืม
ถามว่ามันบ้าไหมไม่บ้านะ
ครับ
เพราะคนบ้าเนี่ยกินอะไรไม่ได้มันยังหิวอยู่ไง แต่มันหมดบุญนะ สมัยนี้ยังไม่ค่อยมีละสมัยหลวงตามีอยู่นะ
ครับ
สมัยนี้มีหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ไปเมืองใหญ่ๆเลยไม่รู้
อย่างเรามีบุญน้อยเนี่ยหลวงตาแล้วเราอยากมีบุญญาฤทธิ์
ก็ต้องทำ
ที่หลวงตาบอกว่าให้นึกถึงหลวงปู่บ่อยๆแล้วเราเอากำลังบุญหลวงปู่มาใช้
ถูก ถูก
คือตัวนี้นะครับ
ถูกทำงานให้ท่านสิ
ทำงานให้ท่าน
ใช่ สวดมนต์ให้ท่านนะ
อ๋อท่านก็แบ่งเปอร์เซ็นต์หุ้นมาให้เรา
ถูกต้องนะฮะ ทำงาน ทำงานหลายปีท่านก็ให้โบนัส
อ่า
นี่หลวงตาทำงานมาตั้งแต่อายุยี่สิบยี่สิบเก้าอ่ะ
ครับ
โหเดี๋ยวนี้หลวงหลวงปู่ให้โบนัสขอเท่าไหร่ก็ให้
อืม
นะจริงๆแต่อาจจะถ้าขอมากก็อาจจะใช้เวลาหน่อยอะไรแบบนี้ถ้าขอน้อยเนี่ยแป๊บเดียว
ครับ ครับ
หลักร้อยเนี่ยแป๊บเดียว
อ๋อ ร้อยล้านนะครับ
ร้อยบาทเนี่ยแล้วแป๊บเดียว
อ๋อ
ถ้าหลัก หลักสิบเนี่ยสิบล้านเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีอะ
ครับอืม
แต่ได้แน่นอน
ครับ
พอทดลองมาแล้ว ได้แน่นอนนะ แต่แต่ต้องทำงานนะ ไม่ได้ ไม่ได้ขอแล้วไม่ทำงานท่านก็ไม่ให้อยู่ดีอะ
ครับ เพราะหลวงตาก็ทำไม่หยุดนะครับงานที่หลวงตาทำทั้งกระจายรูปลักษณ์กระจายนามกระจายพลังงาน
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เงินเราเนี่ยเงินขอมาจากท่านนะ
อืม อืม
ไม่รู้หลวงพ่อผมไปไหนขอให้เขาถวายผมก็แล้วกันว่า
ครับ
ก็ถูกแล้วไง
แล้วถ้าเกิดอย่างพวกหนูหนูที่ไม่ได้เป็นแบบหลวงตาเงี้ยครับ
หนูจะไปยากนะหนูถึงหลวงปู่ดิหนูจะเอาแบบหลวงตานะหลวงปู่อ่ะ
ครับ
ทิ้งหนูไม่ได้นะคะว่างั้น
อ๋อ
ทิ้งหนูหนูตายแน่นอนเว้ย
ครับ
เอาก็ถูกแล้ว อย่าไปเปลี่ยนนะอย่าไปเปลี่ยนคลื่นนะ
สำคัญ
สำคัญนี่คือไม่เปลี่ยนคลื่นนะถ้าเปลี่ยนคลื่นเมื่อไหร่หลวงพ่อทิ้งเมื่อนั้นแหละ
บางอย่างหลวงปู่ก็ทดสอบจิตใจเราไงเรานะ
โอ้แน่นอนเองไม่รักข้าจริงเนี่ย
เอ๊ะ
ท่านก็จะบอก
อ่า อนันตอนันจักตะจักรวาลเนี่ยนะ
อนันตจักรวาลโอ้พวกมันประมาณไม่ได้หรอกทุก อย่าไปนึกถึงมันเลย มันนึกไม่ถึง มันอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ไหนไม่รู้
อ้าวพอโมคคัลลานะท่านไปฉันยังหลงเลย
โอ้โหขนาดมีฤทธิ์ขนาดนั้นนะ
เอออยู่หลงเลยยังมาไม่ถูกเลยกลับโลกไม่ถูกมันไปไกลเกินไง
ไกลเกิน
เออขนาดมีฤทธิ์นะเนี่ย
ครับ อืม
เวลาพูดมันมันนั่นนะคนฟังโอ้โหอันนั้นมันต้องยิ่งใหญ่แน่นอนแต่จริงไม่รู้อยู่ไหน
อืม
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
ครับ แล้วสามแดนโลกธาตุครับ
ใกล้เราเลย ข้างบนนะโลกข้างบนโลกมนุษย์อยู่ตรงกลางโลกข้างล่างแค่นี้
ครับ
มนุษย์อยู่กับสัตว์ เนี่ยคือสามโลกธาตุ
อ๋อ
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
ท่านบอกมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนหรอกมันเป็นญาติกันนั่นน่ะ มันเวียนว่ายตายเกิดในเนี้ยโลกธาตุเนี่ยเพราะนั้นเวลาไปไหน ชาติเนี้ยเองจะไปว่าใคร
เพราะเหตุใดครับ
อ้าวมันเจอกันไง ข้างหน้าเจอกันอีกไง
เจอกันก็มาเล่นกันอีก
เผลอๆไม่เจอชาติหน้าชาตินี้กูเจอมึงอีกเอาโดนด่าอีก <laughs> เพราะไปด่าเขาไว้ไง
อืม
เผลอๆก็ โซยอีกอ่ะ
มีอาวุธกันอีกเดี๋ยวนี้โอ้โห
ใช่ประมาณนี้แหละ
ครับ
มันเป็นกรรม มันเป็นกระแสของกรรมมันเป็นสายใหญ่
ครับ
ก็เลย ไม่ค่อยว่าใครมันจะดีไม่ดีเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับเราจบ
และที่หลวงตาบอกให้เราแผ่สามแดนโลกธาตุนะครับการนึกแผ่สามแดนโลกธาตุนี่หลวงตานึกนักลักษณะแบบใดครับ
จะนึกถึงหลวงปู่เวลาสวดเนี่ย
ครับ
มันมีกำลังหลายอย่างนะ เวลาเราสวดเนี่ยจักรพรรดิแน่นอนใช่ไหม
ครับ
แล้วหลวงปู่แน่นอนนะ แล้วบุญเราอีกอ่ะ มันมาที่เรา
ครับ
เข้าที่เราเราก็แผ่ไปเลย
อืม มันนึกยังไงครับสามโลกนะครับ
เอาก็นึกถึงเทวดานึกถึงพรหมข้างบน
ครับ
นึกถึงโลกมีกับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มัน ไม่รู้ว่าใครรู้จักก็นึกถึงเขาไป
อ๋อ
ข้างล่างคืออบายภูมิ
ครับ
ที่เป็นญาติเราที่มันยังอยู่ข้างล่างนะ แล้วแผ่ไป
และ อ๋อ แล้วทำไมต้องอธิษฐานให้สะเทือนโลกธาตุครับ
โอ้อันนี้มันเป็นการ ว่าจริงๆแล้วเป็นการพลักข้างล่างแค่นั้นเอง พักนิดหนึ่ง
คือสะเทือนด้วยบุญข้างล่างอาจจะหยุดชะงักแป๊บหนึ่งเพราะเวลาหลวงตาอธิษฐานสะเทือนโลกธาตุคือหลวงตาอธิษฐานเฉพาะเวลามีงานบุญใหญ่ๆ
ถูกต้อง ถูก
อืม
เขาจะได้หยุดประมาณนี้แหละมันไม่ใช่บุญเรา
หยุด
มันเป็นบุญโพธิสัตว์ทุกองค์นั่นแหละ ไม่มีองค์ไหนไม่มาหรอก
ครับ
ไม่มีองค์ไหนไม่มาเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะหลวงปู่ไง หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกข้าอยู่ข้างหน้าข้าไปไหนไม่มีองค์ไหนไม่มาหรอก มาหมดเลย
อ๋อ ครับ อืม
ตัวเชื่อไหมล่ะ
ครับ
มันอยู่ที่ความเชื่อนะตัว
ใหม่ๆแล้วก็มีความเชื่อแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับหลวงตา
ประมาณนั้นแหละมันก็ต้องพิฐานเนี่ยหลวงตาก็เป็นเหมือนทุกคนเนี่ยไม่ไปสวดมันก็จะเชื่อได้ไงโอ้สวด มนต์เนี่ยรวยเนี่ย
ครับ
แก่แล้วรวยเนี่ยผมต้องคิดแล้วเฮ้ยมันรวยจะยังไงวะ
นั่งสวดอย่างเดียวจะรวยได้ยังไง
เรา เออเรากลับไปนั่งรถกลับไปจากอยุธยาไปเรายังคิดเลย เฮ้ยมันจะรวยยังไงวะหลวงพ่อ <laughs> พอไปวัดบอกว่ายังไม่ทำเลย
ครับ
เองจะรู้ได้ไงข้างหน้าเนาะถ้าเองทำปัจจุบันมันคืออนาคตไง เองทำทุกวัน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 น่ะ
อืม
ปีกี่วันนะท่านบอก
ครับ
เองทำทุกชั่วโมงอ่ะเองทำทุกวินาทีอ่ะ ถ้าเองไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้เองจะทำไหมล่ะ
อืม
เองทำไปสักปีสองปี เองก็จะรู้แล้วล่ะท่านว่าถ้าเองไม่หยุดนะเองดูลายมือเองก็ได้ เองถ่ายรูปไปเลยท่านบอก
ครับ
ลายมือเองก็เปลี่ยน จริง
อืม
เออ แล้วหน้าเองก็เปลี่ยน ความรู้สึกก็เปลี่ยนหมดแล้วท่านบอก เองไปดูเพื่อนเองรุ่นเดียวกันเนี่ยห้าปีแล้วไปดูมันก็ดูเองอะ ลองทำท่านบอกทำแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ครับ
ห้าปีข้างหน้าเราเองไปดูว่ามันเป็นยังไง อ้าว
อ๋อ
เราก็ต้องพิสูจน์แต่สู้
ครับ
ช่วงที่สวดเราก็สวดไปเรื่อยๆแล้ว สวดมนต์เป็นยังไงไม่พิสูจน์คงมาไม่ถึงจุดนี้แหละ ห้าปีเป็นยังไงรู้ป่ะ
ครับ
เพื่อนมันแก่กว่าเราอีก
เพื่อนแก่กว่าเรา
ใช่ห้าปีมันเริ่มแก่แล้วเพราะอะไร
ครับ
โอ้เงินเดือนมันดีโบนัสก็ดี
อืม
มันเที่ยวทุกวัน
<laughs>
มันไม่กินเหล้าทุกวันเกือบทุกวัน
ครับ
ใช่ไหม มันทำลายตัวเองไหม
อืม
อย่างเรากูไม่ไปกูสวดมนต์นะโมพุทธายะหรือ พุทธังสรณังคัจฉามิอยู่บ้าน กลับก็รีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้านมาสวดมนต์มาฟังหลวงตา
ใช่ ใช่มา สวดมนต์นอนสวดหลับไป
ครับ
ตื่นขึ้นมาไปทำงานก็สวดมนต์ไป
อ๋อ
ห้าปีให้ดูมันนะแก่ เดี๋ยวนี้มันตายหมดแล้ว คนเดียวกัน ไม่เหลือ
ถ้าเราไม่เข้ามาเราก็
เอาจริงๆ
ไป ทางโลกอยู่ดีนะครับ
ใช่สมองโลกน้อยแก่ช้าอายุยืนยังจะเอาไหมล่ะ ทนหน่อยดิท่านบอก
แต่ผลมันเห็นช้าบางทีมันโหลำบากนะหลวงตากว่าจะเห็นผลนะครับ
โอ้ ใช่ผมไม่เห็นช้า มันต้องใช้เวลาห้าปีสิบปีนู่นมันจะมีผล
หลวงตามมีสูตรใส่ปุ๋ยเร่งผลไหมครับ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีทนอย่างเดียวตู้
<laughs>
โอ้หลวงตามาอยู่ถ้ำเมืองนาตั้งหลายปี
ครับ
มาเตรียมตั้งหลายปี
เตรียมตัวหลายปี
เตรียมคิดโน่นคิดนี่อะไรประมาณนั้น
ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรมากหรอก ว่าจะเอาไงดี
ที่หลวงตาบอกคิดออกถึงค่อยทำ
จะไปดีไม่ไปดี
ไปไหนฮะ
อ่ะก็ต่อไง
ตอนแรกหลวงตาจะไม่ต่อฮะ
ถ้าไม่ต่อก็คือตัดไง มีจะทำมึงหน้าที่เดียวไง
ไม่เกิดไม่กระจายอะไรทั้ง
ไม่มีทั้งนั้นนะไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ เอาก็ไม่เกิดแล้วจะไปทำอะไรอ่ะ
ครับ
แต่นี้ยังเกิดอยู่เพราะทำไปโอ้โหไกลเลยตอนนี้ ไกลโอ้กูไม่กลับแล้ว
ครับ อ่า การเตรียมตัวที่จะต้องเจอกับการจากลาการพลัดพรากนะครับหลวงตา เราเตรียมใจยังไงไม่ให้มันเป็นทุกข์นะครับ
ไม่ยากหรอกโธ่ นี่แหละนะสวดมนต์เนี่ยสวดไปเรื่อยๆนะ พิจารณาไปสวดไปพิจารณาไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญนะ พิจารณาอย่างที่หลวงตาว่าเมื่อกี้นะตอนแรกอะเวลาฟังเสียงเนี่ยครับไปตามเสียง
ครับ
พิจารณาเสียงว่าเสียงอะไร
อืม
เสียงเขาไล่เสียงดาวดึงอะไรพวกไปตามนั้นเลย
ครับ
เสียงอะเสียงอะ
เสียง
ตานี่เห็นก็ไปตามตา
อ๋อ
ตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ใช่ไปทางโลกนะ อย่างตู้นี่เอาตาเห็นอ่ะตู้ตาเห็นสาวสวยๆทุกคิดไง ตู้ก็บอกเออยายคนนี้ทำบุญมา
โอ้
ดีนะชาติที่แล้วโมทนาสาธุด้วยนะเห็นไหมเปลี่ยนขึ้นแล้ว
ครับ อืมถ้าเป็นเมื่อก่อนก็
อ่ะเมื่อก่อนก็มีอาการ
ครับ
ตาเห็นก็เข้าที่ใจ
ครับ
ใจ ควบคุมธาตุ ธาตุมีอาการอีก
อ่าใจสั่นไหว
ใช่ถูก นี่ <laughs> นี่คือรูปกับนามเห็นชัดๆจิตเนี่ยเป็นตัวควบคุมเลยควบคุมธาตุเนี่ย
ครับ
ถ้าชอบอะไรอาการทั้งธาตุเกิดเลย
อืม ครับ
นี่แหละคือการพิจารณาแล้วจะ ทำให้มันนิ่งๆได้ยังไง
โอ้โห ถ้าไม่ฝึกมันก็ยากนะ
โอ้โห มันต้องฝึกไง
ครับ
เออ คือฝึกให้จิตมันสั่งได้อะ
สั่งได้
สั่งตาหูจมูกลิ้นกายได้อะ
ถ้าสั่งไม่ได้เราก็จะเป็นทาสของมันทั้งหมด
เอาเป็น <laughs> มันก็เป็นเลยถ้าตาถ้าตู้เห็นแล้วตู้ชอบนะตู้ต้องไปหาเขาแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ทุกข์มาตอนเนี้ยต้องเสียสตังค์ต้องเสียอะไรค่ารถตั้งถ้าเดินก็ต้องเมื่อยอ่ะ
โอ้ ทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้เห็นหน้า
ถูกต้องเลย
ประตูบ้านก็ยังดี
เนี่ยถ้าติดแล้ว
ครับ
ตู้ติดแล้ว
อืม
ถ้าถ้าเขาติดตู้ล่ะ
เราอยู่ที่ไหนเขาก็มาหา
กระวนกระวาย ใช่
โอ้โห
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้โอ้นอนไม่หลับ ประมาณนั่นแหละ
อ๋อ เหมือนที่คนต้องมาฟังหลวงตาทุกวันนะครับ วันไหนหลวงตาไม่ไลฟ์นี่โอ้หลวงตาอยู่ไหนเนี่ยโอ
โอ้ย้ ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกตู้
อ๋อ ตอนนี้เห็นชัดครับใกล้ๆเลยครับ
โอ้เห็นชัดเลยเห็นขนเลย
<laughs> อ่า ฝึกพรหมวิหารนะครับหลวงตาทีนี้พอเรามีพรหมวิหารมีเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นเนี่ยมันทำให้กิเลสหนูลดน้อยลงรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาถ้าเรานำไปพิจารณาต่อเนี่ยเราสามารถหลุดพ้นจากสภาวะ
ใช่ หลุดเลยตัว
หลุดได้หรือไม่ครับ
หลุดเลยฮะ ตัวพรหมวิหารมันเป็นตัวกรรมฐานที่ช่วยทุกกองเลย
อืม ครับ
ในอนุสติทั้งสิบในทุกอย่างกรรมฐานสี่สิบอะไรนี่นะ เนี่ยพรหมวิหารเนี่ย
พรหมวิหาร
ใช่ ทำไงเราจะมีพรหมวิหาร โอ้ง่ายนิดเดียว รักตัวเองให้เยอะ เอาถ้ารักตัวเองก็ ระวังอารมณ์ไม่ดีไง
ครับ
เพราะอารมณ์ไม่ดีถ้าเกิดมันกินเราไหม
อืม
กินนะ อารมณ์ขุ่นขุ่นอารมณ์โกรธเนี่ยกูตายแน่นอน
ครับ
มันกินธาตุเรา เพราะจิตเรา ไปทำร้ายมัน แสดงว่าไม่รักตัวเอง แต่มา
ครับ
นี่ก็ต้องแผ่แผ่ให้มัน แผ่ให้ใครก็ได้แผ่บ่อยๆสวดมนต์แผ่เมตตาไง
ครับ
โมทนาบุญบันทึกบุญให้สาธุแหละ มันจะไปด้วยกัน มันจะเข้าไปศีลสมาธิและปัญญาพวกนั้นในอนาคต
ครับ
ค่อยๆทำ
อ๋อ ฝึกรักตัวเองให้ได้ก่อนจะไปรักใครนะ
ใช่ ถูก เขาใครทิ้งเราก็ช่างมันเถอะ
ครับ
แสดงว่ามันไม่รักเราแต่เราก็ยังรักเขาอยู่
อืม
ไปเลยไปเลย
ครับ
เอาสตังค์ไว้กันแล้วกัน
<laughs>
อ้าวก็ถูกแล้ว
โอ้โห
ถ้าบอกโอ้ไม่ใช่นะของกูนะเนี่ยมันไม่ใช่เด็กอะ
ครับ
มันไม่จากวันนี้ก็จากวันหน้าอยู่แล้ว
อืม
ไม่จากตายก็จากเป็นอยู่แล้ว
ครับ รักแบบเข้าใจในความรักเนี่ยนะ
ถูกต้องเลยโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> รักแบบเข้าใจในความรัก เออเนี่ย ไม่ไม่ใช่เกลียด ไม่ไม่ใช่ทุกข์ใช่ไหม
ครับ
ทุกข์ก็คือทุกข์นะไม่ใช่รัก
อืม
เอาใครฟังไว้นะใครมีความรัก ให้รักหลวงปู่เยอะๆใช่เพราะเพราะท่านมีให้เราทุกอย่างไง
รักหลวงปู่เยอะๆ ครับ เพราะมีคนถามว่าหนูสามารถบอกรักหลวงปู่ได้ไหมครับ
โอ้รักได้ทุกวัน
หนูรักหลวงอ๋อ
ทุกนาทียิ่งดีใหญ่เลย
ครับ
แสดงว่าท่านอยู่กับเราแล้ว พอเรานึกถึงท่านท่านก็อยู่กับเราไง คิดอะไรไม่ออกมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับโดยเรื่องราวในชีวิตของเรานี่นะถ้านึกถึงท่านบ่อยๆมันจะคิดออกเชื่อดิ
ครับ ครับ
พอหลวงตาทำมาแล้วไง
อืม
คิดถึงท่านบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าท่านท่านบอกท่านมีทุกอย่างอ่ะ มีทั้งโลกทางธรรม
ครับ
เองคิดอะไรไม่ออกเองนึกถึงข้าบ่อยๆ
ครับ
มันจะคิดออกท่านบอก
อ๋อ
เพราะมันเป็นสายใยกัน ถ้าคิดถึงท่านนะอย่าลืม หลวงปู่ขอสตังค์
<laughs>
เห็นเห็นลูกอ่ะพ่อขอตังค์หลวงปู่ขอตังค์
ครับ
ท่านจะให้ไม่ให้ช่างท่านเถอะ ใหม่ๆเนี่ย ท่านอาจจะเอ๊ะมัน ไอ้นี่มันเอาจริงหรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
พอขอบ่อยๆสวดบ่อยๆทำใจให้ เบาๆสบายบ่อยๆโอ้ไหลมาเลยอ่ะ
โอ้โห
ความรู้นั่นไหลมาเลย
ครับ
ความรู้ว่าจะเอายังไงมายังไงใช่ไหม
อ๋อ
ผมไหลมาจากท่านเลย
พอรู้แล้วมันก็มีวิธีช่องทางให้เรา
ถูกต้องเลย ความรู้มาจากท่าน
อืม ครับ
กูรู้ได้ยังไงวะ บางทียังนึกว่ารู้ได้ไงไม่ได้เรียนมาเลยโอ้มาจากท่านนะเรานึกถึงท่านบ่อยๆ
อ๋อ เพราะบางทีสวดสวดมนต์อยู่แล้วคิดได้นี่ต้องรีบจดนะครับบางทีลืมนะครับ
ถูกต้องเรียน
อืม
<laughs> ใช่
เพราะจริงๆการที่เรารักหลวงปู่มันก็เหมือนว่าเรารักปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเพราะความรักมันเป็นพลังงานที่ดีเนี่ย
ใช่จริงๆท่านก็เป็นมาแล้วล่ะท่านบอกข้าก็เป็นญาติทุกคนนั่นแหละ
ชาติไหนสักชาติหนึ่ง
ใช่ เพราะมันนาน โหนี่หกสิบทุ หกสิบอ่ะหกสิบอสงไขยมีอยู่ คนหนึ่งมันสองสามคนนะ อยากจะดูอดีต ถามหลวงปู่ ชาติไหนมันก็เคยเป็นหมาเดินตามท่านนะ เอาจริงๆนะ
โอ้โหครับ
ผมสงสัยจะไกลมากเลยนะ พูนแหละ ย้อนไปนะ หลายอสงไขยนู่นน่ะ
อืม ยังดีนะครับ จริงๆแล้วเราล้วนเคยเกิดมาเป็นทุกอย่างแล้วครับหลวงตา
ถูก
จริงเหรอไม่ว่าจะหมูเห็ดเป็ดไก่หมาแมว
เป็นฮะเป็นอยู่ บางคนก็เป็นอยู่บางคนก็ไม่เป็น
ข้างลงข้างล่างทุกคนต้องผ่านหมดทุกภูมิเลยครับ
อ๋อมันไม่แน่นะทุก ใหม่ๆก่อนๆใหม่เลยนะอาจจะเป็นอยู่นะ
เอาแล้วที่ว่าอย่างผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธภูมิต้องอยู่ทุกภพเพื่อเรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกสภาพ
ไม่ต้องเรียนหรอกถ้ามันมีมันมีบันทึกอยู่แล้วไม่ต้องไป ไปย้อน
อ๋อไม่ต้องเสียเวลาย้อน
มันไปย้อนขึ้นเออที่มันไม่มี
ครับ
พอเขาปรารถนาเขาฝึกไปเรื่อยๆก็จะรู้ไปเรื่อยๆเพราะเพราะโพธิสัตว์ ทุกองค์นั่นแหละยุคนี้ ร้อยปีเกิดทีทุกองค์แหละ
อืม
โดยประมาณหกสิบมั่งเจ็ดสิบเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคดีที่อธิบายแล้วไง ยุคกึ่งๆกลางๆไง ยุคที่พระพุทธเจ้าท่าน สอนมนุษย์ให้ปรารถนาการเวียนว่ายแต่เกิดในอนาคตเยอะมากนะ
ครับ
ปรารถนาเป็นพระเจ้าก็เยอะปัจเจกก็เยอะอะไรประมาณเนี้ย เพราะมันเห็นทุกข์ แล้วมันก็เห็นสุข
มีคนถามเรื่องเขาหลวงนะครับหลวงตา ว่าเขาหลวงนะครับมีความสำคัญอย่างไรและทำไม เวลามองเขาหลวงมันจะเหมือนมันเบอร์เบอร์นะครับ
โอ้เขาหลวงมันเป็น เพราะมันเมืองเมืองคุดอยู่ข้างบนนะ
เมืองครุฑ
เมืองใหญ่นั่นนะ
ครับ
เขาหลวงมันมีดินมันมีภพภูมิซ้อนกันเยอะนะ
คือ
มีทั้งพระปัจเจกอยู่เลยนะ
อ๋อ
เป็นดินแดนพระปัจเจกเลยนะข้างบนนะ
ครับ
โอ้มีภูมิเยอะมีทั้งยักษ์มีทั้งครุฑ มีทั้งกุมภัณฑ์มีทั้งนาค ซ้อนกันอยู่เลย
อืม
มันเป็นดินแดนพระศรีในอนาคต
เป็นดินแดนพระศรี
จุดกึ่งกลางนะแถวเนี้ย
ครับ
แถวเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแถวลำปางแถวไปทางนู้นนะถึงจีนนู้นนะตรงนี้ไปตรงแถวเนี้ยเป็นจุดกึ่งกลาง
อืม
ทางเหนือเนี่ยจุดกึ่งกลาง
ครับ
กึ่งกลางศาสนาของพระศรี
คือยุคนั้นความเจริญจะมาอยู่แถบนี้
ใช่กึ่งกลางที่ท่านตรัสรู้แถวเนี้ย
อ๋อ ครับ